บ่อยๆ ครั้งนะคะที่เราอาจจะมีความรู้สึกหรือว่าความคิดในหัวเกิดขึ้นนะคะว่าสิ่งที่เราดูแลหรือว่าเราทำให้ผู้ที่เราดูแลเนี่ยดีพอแล้วหรือเปล่าทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะเมื่อไหร่ที่มีความคิดนี้โผล่เข้ามานะคะให้เราพูดกับตัวเองคุยกับตัวเอง เสมอนะคะว่าเราทำดีที่สุดแล้วในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ สวัสดีค่ะธนธมนนะคะเป็นนักศิลปะบำบัดนักจิตบำบัดและผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการรับมือทางด้านความสูญเสียหรือ Bereavement Counselor ประจำโรงพยาบาลคูนนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการดูแลผู้อื่นหรือว่าความเครียดในผู้ดูแลนะคะหรือ caregiver แล้วก็ทิปง่ายๆที่ อาจจะช่วยในการ จัดการแล้วก็ดูแลทางด้านร่างกายและจิตใจของตัวเองนะคะของ caregiver ค่ะ การเป็นผู้ดูแลหรือว่า caregiver หรือว่าการได้ดูแลคนอื่นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีเนาะเรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนในครอบครัวของเราหรือเป็นคนที่เรารักก็อาจจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในครอบครัวด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันการต้องการการดูแลจากคนที่เราดูแลเนี่ยมันก็สามารถสร้างความเครียดให้กับผู้ดูแลหรือว่า caregiver ได้นะคะเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่ผู้ดูแลเนี่ยหลายๆ ครั้งจะรู้สึกโกรธง่ายขึ้นรู้สึกสับสนหงุดหงิดใจรู้สึกกังวลรู้สึกเศร้านะคะรวมไปถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ความเครียดสะสมที่อยู่ในผู้ดูแลเนี่ยนะคะถ้าปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานก็จะส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะต่อผู้ที่ดูแลนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดที่เพิ่มขึ้นในผู้ดูแลนะคะก็มีอาทิเช่นข้อแรกนะคะเราต้องดูแลคนที่เรารักและผูกพันมากๆอย่างเช่นพ่อแม่คู่ครองคู่รักหรือว่าลูกเป็นต้นนะคะ ข้อต่อไปนะคะคนที่เราต้องดูแลเนี่ยต้องการการดูแลแบบแทบจะตลอดเวลาหรือว่าเกือบจะ24ชั่วโมงนะคะหรืออาจจะต้องการการดูแลแบบรูทีนอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ข้อถัดมานะคะเราอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวหดหู่หรือว่าความรู้สึกที่ไม่มีการช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะนอกจากนี้นะคะเราอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินหรือภาระทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นนะคะ ข้อถัดไปนะคะเราอาจจะมี ความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยหรือว่าคนที่เราต้องดูแลเนี่ยนะคะ จากบุคลากรวิชาชีพไม่มากพอนะคะรวมไปถึงเราอาจจะมี coping skill หรือว่าการรับมือการแก้ปัญหาต่างๆนี่นะคะ ไม่ดีพอเท่าไหร่นะคะ ข้อสุดท้ายแต่อาจจะไม่ท้ายสุดนะคะเราอาจจะมีความรู้สึกที่คนอื่นหรือว่าผู้ที่เราดูแลเนี่ยต้องการการดูแลจากเราตลอดเวลานะคะ ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็เป็นปัจจัยตัวอย่างที่อาจจะทำให้ความเครียดในผู้ดูแลเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะต่อมาเราจะพูดถึงสัญญาณที่อาจจะบอกว่าความเครียดของเราเนี่ยในผู้ดูแลเนี่ยเริ่มมากขึ้นและเริ่มไม่ปกติแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะเรารู้สึกว่าเรามีภาระหรือว่ามีความกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะ ข้อที่2นะคะเรารู้สึกเหนื่อย มากกว่าปกติหรือว่ารู้สึกเหนื่อยบ่อยขึ้นนะคะ ข้อที่3นะคะเรานอนมากไปหรือว่าน้อยไปนะคะข้อ4นะคะน้ำหนักขึ้นหรือลดผิดปกติไปนะคะ ข้อ5เรารู้สึกหงุดหงิดหรือว่าโกรธง่ายขึ้นนะคะข้อ6ความสนใจในกิจกรรมที่เคยชอบอาจจะน้อยลงข้อ7ความรู้สึกเศร้านะคะข้อ8มีอาการปวดหัวบ่อยหรือว่ามีปัญหาสุขภาพอื่นๆเกิดขึ้นข้อ9อาจจะมีการใช้ยาหรือว่าแอลกอฮอล์ในทางที่ผิดทั้งนี้รวมไปถึงยาที่สั่งโดยแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะเราอาจจะลืมหรือว่าผิดนัดการนัดหมายทางการแพทย์ของตัวเราเองนะคะ เมื่อมีความเครียดที่มากไปเป็นระยะเวลานานนะคะก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายและสามารถก่อให้เกิดโรคต่างๆขึ้นภายหลังได้นะคะ ทางคลินิกดูแลใจนะคะก็เลยอยากจะนำเสนอทิปเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะช่วยให้ผู้ดูแลเนี่ยสามารถจัดการกับความเครียดแล้วก็ดูแลทางด้านจิตใจและร่างกายให้ดีขึ้นนะคะ ข้อแรกนะคะ กล้าที่จะขอแล้วก็รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะเราอาจจะ list มาก็ได้นะคะว่าอะไรที่เราคิดว่าคนอื่นอาจจะช่วยเราได้นะคะยกตัวอย่างเช่นการเตรียมเสื้อผ้าการเตรียมอาหารหรือว่ายานพาหนะการเดินทางต่างๆนะคะเป็นต้นนะคะ พอเรามีผู้อื่นที่มาช่วยเราเนี่ยก็เพื่อเป็นการลดภาระทางด้านการดูแลที่เราจะต้องทำนะคะ ให้กับผู้ที่เราดูแลหรือผู้ป่วยนะคะข้อ2นะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ พอเรามีคนอื่นมาช่วยหรือว่าเรามีภาระในการดูแลผู้อื่นน้อยลงแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถโฟกัสหรือว่าทำสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีมากขึ้นนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้น บ่อยๆครั้งนะคะที่เราอาจจะมีความรู้สึกหรือว่าความคิดในหัวเกิดขึ้นนะคะว่าสิ่งที่เราดูแลหรือว่าเราทำให้ผู้ที่เราดูแลเนี่ยดีพอแล้วหรือเปล่าทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะเมื่อไหร่ที่มีความคิดนี้โผล่เข้ามานะคะให้เราพูดกับตัวเองคุยกับตัวเอง เสมอนะคะว่าเราทำดีที่สุดแล้วในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะข้อ3นะคะเรากำหนดโกหรือว่าเป้าหมายที่คิดว่าเราทำได้แล้วก็ไม่เกินกำลังเกินไปนะคะ หลายๆคนอาจจะมีการเคยตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เอาไว้นะคะเราอาจจะทำให้เป็นหัวข้อเล็กๆเนาะแล้วก็ทำไปทีละสเต็ปทีละเล็กทีละน้อยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อลดความกดดันในการดูแล ผู้ป่วยหรือว่าผู้อื่นของเรานะคะ ข้อ 4 นะคะ ควรมีการสื่อสารแล้วก็ไม่ลืม social support นะคะ หรือว่าการสนับสนุนทางสังคมเนาะ เราควรจะมีการติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นๆบ้าง เราอาจจะมีการพูดคุยกับเพื่อนสนิท คนที่เราสนิท หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ เราอาจจะมีการพักเบรกบ้าง ไปจิบกาแฟไปกินข้าว หาเวลาทำสิ่งนี้ แล้วก็พบปะผู้คนบ้างนะคะ ก็จะช่วยให้ มัน balance กับการที่เราต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ดูแลผู้ที่เราต้องดูแลนะคะ หลายๆ ครั้งเราก็อาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราไม่รู้ในการดูแลนะคะ จากการที่เราพบปะพูดคุยของผู้อื่นนะคะ แล้วก็พอเรามีข้อมูลที่ไม่มากพอบางทีเราก็มีการหาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะได้จากการที่เราได้พูดคุยพบปะกับผู้คน อื่นๆนะคะ ข้อ 5 นะคะ หากเรารู้สึกว่าเรามีความปกติทางด้านร่างกายนะคะ ให้เรารีบปรึกษาแพทย์นะคะ หรือว่าพบแพทย์เพื่อที่จะได้ทำการดูแลรักษาร่างกายเราให้ดีที่สุดต่อไปนะคะ ทั้งนี้รวมไปถึงทางด้านจิตใจด้วยนะคะ หากเรามีความรู้สึกว่าเรามีความกังวลหรือว่าความเครียดที่มากเกินไปเกินกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเราจัดการได้นะคะ เราก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เช่นกันค่ะ และหากว่ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากรับบริการจากคลินิกดูแลใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางข้างล่างนี้นะคะเพราะในขณะนี้เรามีโปรโมชั่นที่ปรึกษาฟรี 30 นาทีแรกนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ